ประมุขใหญ่ ประมุขใหญ่เรียกข้ามีเรื่องใดเหรอ
นั่งก่อนเถอะ ข้าเพิ่งได้รับข่าว ฮ่องเต้บัญชาให้สามตำหนักใหญ่คัดเลือกเจ้าตำหนัก ตอนเจ้ารักษาการตำแหน่งนี้ได้จัดการทุกภารกิจเป็นลำดับขั้นตอน ข้ากับประมุขรองต่างก็คิดว่าเจ้าควรจะช่วงชิง
ขอบคุณประมุขใหญ่ที่เชื่อใจ แต่ภารกิจสำคัญตอนนี้คือไปหุบเขาเตียนเฟิงตามหาอีเหมยกับเหยียน ตำแหน่งเจ้าตำหนักนั้นข้าเกรงว่าจะรับไม่ไหว แคว้นฝูหลงมียอดฝีมือมากมายต้องมีผู้เพียบพร้อมทั้งคุณธรรมและฝีมืออยู่แน่
เหล่าสภาผู้อาวุโสต่างคิดแย่งชิงอำนาจหวังจะครอบครองตำแหน่งนี้ตาเป็นมัน เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ ยามฝูหลงวุ่นวาย เป็นเจ้าที่นำนักปราบปีศาจรุ่นเยาว์ปกป้องราษฎร ปกป้องตำหนักเทียนกัง เหลียวมองทั่วเมืองนี้ ก็ไม่เห็นผู้ใดเหมาะสมกว่าเจ้าอีกแล้ว
แต่ว่า
ข้ารู้ความกังวลของเจ้า ในเมื่อพวกเราจะบุกหุบเขาเตียนเฟิง แค่กำลังของพวกเราไม่กี่คน คงไม่มีทางเพียงพอ มีเพียงตำแหน่งเจ้าตำหนักถึงจะออกคำสั่งได้เราต้องร่วมมือกับแคว้นเชียนอุ๋ยและแคว้นจี้หลุนเพื่อร่วมสู้ศึกได้ หากตำแหน่งนี้ ตกอยู่ในมือสภาผู้อาวุโส เราคงไม่มีวันทำแผนการนี้ให้เป็นจริงได้แน่
ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณประมุขใหญ่ที่เชื่อใจข้ายินดีช่วงชิง